จ๋า
ไส้เดือนอยู่ตรงนี้
ไหนหนูเจอไส้เดือนยัง
เจอเลย
ไหนเจอยังไหนดูใกล้ๆสิ
เนี่ย
เหรออ่าเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ ไหนชี้ดูสิตรงไหน ไหนไหนยังไม่เห็นตัวเลยอ่ะ บุ๋ย เจอยัง ไหน ตอนนี้น้อง Foremost ก็กำลัง ตั้งหน้าตั้งตาขุดหาไส้เดือนนะครับท่านผู้ชม จริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นดินที่ไว้สำหรับปลูกต้นไม้นะครับหน้าบ้านก็ เดี๋ยว ช่วยกันหานะ นี่เดี๋ยวเรามีไส้เดือนนะดูนะดูนะ มันมีไส้เดือนอยู่ในนี้นะ ดูนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นไส้เดือนตัวไม่ใหญ่นะเดี๋ยวดูนะ
ตัวไม่ใหญ่
ใช่มันเป็นไส้เดือนตัวไม่ใหญ่เพราะว่านี่นี่เราเจอแล้วนี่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 ทุกคนเราเจอแล้วนี่ เห็นไหมครับนี่ไส้เดือนโอ้ย เฮ้ยหนูกล้าหยิบเหรอหน้าตาเดี๋ยวที่คน
อี
ไหน
มาหยิบมาสิ
ฮะ
เนี่ย
เอา รู้แล้วหนูเอาตรงนี้หยิบมันมันจะได้เหรอเดี๋ยวป้าช่วยหยิบให้เดี๋ยวไปช่วยช่วยหยิบให้นะ
หยิบไม่ได้
อ้าวไม่โดน ไหนอะมัน มันหนีเหรอ นี่ไง ไส้เดือนนะครับทุกคนนี่จะเป็นแบบนี้นะ
ไส้เดือนเหรอ
แต่ไส้เดือนมันจะเป็นไส้เดือนไส้เดือนฝอยนะมันเป็น
ไส้เดือนฝอยเหรอ
ใช่เป็นไส้เดือนฝอยครับ นี่ มันมีหลายตัวนะไส้เดือนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยบำรุงดินนะให้ดินมันร่วน
ให้ ให้ให้ให้มันในด้วน
อ่า ใช่นะครับต้นไม้เราก็เจริญเติบโตได้ดีก็เพราะก็เพราะดินที่มันมีไส้เดือนนี่แหละ นะครับก็ นี่ก็ปล่อยมาไว้ในนี้แหละดีแล้วนี่ เดี๋ยวเราพอเรารดน้ำนะ นี่เจอหลายตัวเลยนี่ตรงนี้ก็มีนี่ไงนี่ตัวนี้ก็มีเห็นไหม
ไหน
นี่ก็มี
ก็ก็
ไม่ใช่ตัวเดิมนะนี่ตัวใหม่นะ
อันนี้งู
เออนี่ตัวใหม่นะ ว้าย ปล่อยมันไว้ในนี้เลย
กุบกุบ
ยังในนี้มันมีอยู่หลายตัวตัวเล็กๆนี่นี่ก็เจอนี่ตัวหนึ่งนี่นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งนี่นี่เห็นไหม นี่ ตัวหนึ่งเห็นไหมเออ โอเค นี่แหละก็ค่อยๆปลูกไปตัวนี้ก็เป็นต้นน่าจะเป็นต้น เอ่อต้นพลูนะใบชะพลู นะครับ
ต้นผู
อันนี้ก็เป็นว่าน นะว่าน ก็มีคนปลูกต้นไม้คนหนึ่งนะครับชื่อน้องอะไรครับน้องอะไรนะ
น้องโฟมด
น้อง Foremost น้อง Foremost ก็เป็นคนช่วยปลูกต้นไม้เนี่ยตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมาดูนะว่าตัวนี้เป็นแปลงที่เรากำลังปรับปรุงใช่ไหม เรากำลังปรับปรุงเนาะ
เจอไส้เดือน
เรากำลังปรับปรุงเนาะ
ขุดไส้
อะไรนะ
เดือน
ไส้เดือนเหรอไส้เดือนมีเยอะไหม มีเยอะไหมครับ
ตรงนี้
แล้วหนูไม่กลัวเหรอ
ฮะ
กลัวไหม
ไปหยิบมาให้
ไหน ก็เมื่อกี้เห็นแล้วหยิบมาแล้ว หยิบมาแล้ว ก็พอเรามีรู้แล้วว่าตรงเนี้ยดินเรามีไส้เดือนนะ มันก็จะช่วยบำรุงดินให้ดินมันมีคุณภาพ แล้วก็เราก็จะปลูกต้นไม้อะไร มันก็จะเจริญเติบโตได้ดี อ่า นะครับ ต้นอะไร
เนี่ย
คืออะไรคะ
คือ
คืออะไรบอกสิ คืออะไรคะ มันคือหินค่ะ
หิน
มันคือหินค่ะ
มันคือหิน
อ่า หินเอามาวางทับ อ่า แต่งตกแต่งต้นไม้ใช่ไหม อืม ตรงนี้เราก็มีว่านนะ ว่านนะครับ อืม ตรงนี้ก็มีว่านนะ แต่ไม่รู้ว่านอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ นะ หนูเอามารดนะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของบ้านก็ ก็จะปลูกว่านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นว่านลิ้นมังกรนะครับ แล้วก็ว่าน อ่า เมื่อกี้นี้นะ จำไม่ได้ชื่ออะไร ตรงนี้ก็เป็นว่านลิ้นมังกรเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบัวนะครับ บัวอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นบัวที่เป็น อ่า เป็นฮวงจุ้ยเนาะ เป็นฮวงจุ้ย ตรงนี้เป็นไง หนูทำอะไรอยู่ครับ
ใช่เดือน
ขุดไส้เดือนเหรอ ฮะ แล้วหนูทำอะไร หนูทำอะไรอยู่
ตรง
หนูทำอะไรอยู่
เดือนมีใช่เดือน
ไส้เดือน เอาน้ำช่วยเหรอ เอาน้ำรดช่วยนะ ไส้เดือนมันจะออกมาเหรอ หึ ใช่ ถ้าเอาน้ำราดดินเนี่ย ไส้เดือนมันจะออกมาเหรอ
อย่ามากัดเอาได้
อืม ไส้เดือนมันไม่ได้มีฟันนะ มันจะกัดได้ไงอ่ะ อืม ไส้เดือนมันไม่มีฟัน ไม่กัดหรอก
ไม่กัด
นะ
หนูไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวจริงหรือเปล่า ไม่กลัว ฮะ เดี๋ยวออกมาดีกว่า ออกมาดีกว่า นี่ไงตัวหนึ่ง อ้าว ไม่กลัวจริงๆด้วย ยังไงต่อ
ตรงนี้
ฮะ ไหน เจอยัง ไหนดูที่ ไว้ หนูไปสับโดนมาหรือเปล่าเนี่ย นี่ เดี๋ยวช่วยขุดเลยกว่า นี่ ตรงนี้ใช่ไหม นี่ เดี๋ยวช่วยขุดดีกว่า นี่ นี่ อุ้ย หลายตัวเลย
ตัวเลย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก ไหน ตรงนี้ นี่ นี่ ไหน ไหน มันหลุดไปแล้ว นี่ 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 ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ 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 ตรง ตรงนี้เห็นไหม นี่เป็นไส้เดือนนะโอ้ยดินบ้านเรานี่มีดินไส้เดือนเยอะเลยนะเนี่ย โอ้ย เปื้อนแล้วไหมเปื้อนเสื้อแล้วไหมเนี่ยเดี๋ยวไปอาบน้ำ อาบน้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ เอออาบน้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับโอเค ก็มีแค่นี้แหละเนาะอ่ะบ๊ายบายก่อน หันมามองหันมามองนี่บ๊ายบายทางนี้ หันมามองทางนี้บ๊ายบาย นี่ จบยังบ๊ายบาย จ้าบ๊ายบายครับ